อยู่นี่เองหลินหลอด ท้าทายเหรอเอามาสิ อุ๊ย อีนี่ได้ดิมึงโดนกูแน่
มาแล้วเหรอ รอตั้งนาน
มาอะไรกูอยู่นี่จ้ะ ท้าทายเหรอ
<coughs>
พ่อมาทอง ดี ดี หุยถูกใจเจ๊จังเลยอ่ะเชื่อไหมเนี่ย เจ๊ตามหาอะไรแบบนี้มานานมากแล้วเจ๊จะได้ไปสักที ก่อนเจ๊ไปขออีกรอบได้ไหม เฮ้ยฉันไปก่อนนะเธอฉันไปก่อนนะ
หายไปแล้ว ที่เจสบอกได้ผลจริงๆด้วย